สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้ผมนำปิดตายันยุ่ง มาเปิดในราคา หนึ่งล้านบาทนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัตรนะครับ เนื้อเมฆพัตรแล้วมีเกล็ดทองอยู่ ทั่วทั้งองค์นะครับ มีเกล็ดทองครับ เป็นเม็ดๆนะครับ เป็นปิดตาล้วงในนะครับ ล้วงในขัดสมาธิเพชร ด้านหน้านะครับ จะมีเกล็ดทองนะครับ เกล็ดทองเป็นเม็ดๆ ด้านข้างครับ ด้านซ้าย ด้านหลัง ด้านหน้าจะมีเยอะฝ่านะครับ ด้านหลังจะ มีไม่มากเท่าไหร่ เนื้อจะออกดำเลย แต่มันจะออกด้านแล้ว ด้านฝาองค์พระ มีคราบนะครับ มีคราบ ออกสีเทาๆจับด้านใน ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมี ลักษณะเหมือนการลอกของเนื้อนะครับ เป็น เหมือนลักษณะแบบสึกเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะสึกนะด้านใต้เนี่ย เนื้อจะก่อนออกไปนะครับ เห็นเนื้อข้างใน ใครดูแท้ดูชอบดูถูกใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ดูให้แท้ดูชอบดูถูกใจนะครับ ปิดตายันยุ่งล้วงในก็หลวงพ่อทับวัดทองครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนมานะ เนื้อเมฆพัดมี กระแสทองคำนะครับ แต่เป็นเม็ดเป็นเม็ด เป็นเม็ดอยู่ด้านในนะ ด้านผิวด้านหน้า สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียเวลามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับสวัสดีทุกท่านครับ